ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รอเฮเมื่อสารฟันธงหงแดงรอซิล3แต้มเหนือทอฟฟี่ว้ายเมื่อนี้มันคือว่าปากหอมแต่ครับพ่อแม่พี่น้องพอมือสันนะครับอดีตจอมทัพไอ้พญาอาร์เซนอลซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูฟุตบอลให้กับ Sky Sports นะครับสื่อกีฬาชั้นนำแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตจะกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่จะเปิดรังแอนฟิลด์พบกับเอเวอร์ตันในวันพุธนี้นะฮะ ในภาพรวมเมอร์สันเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังมีสภาพที่เหนือกว่าเอเวอร์ตันโดยเวลานี้พลพรรคหงแดงหวังจะเดินหน้าในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปและต้องการแก้มือจากผลเสมอในช่วงท้ายเกมที่กูดิสันพาร์คซึ่งเกมนั้นเจมส์ทาคอฟสกี้ทำประตูตีเสมอให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินในช่วงท้ายเกม ขณะเดียวกันเกมนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะเรียกคืนฟอร์มเก่งกลับคืนมาอีกครั้งหลังจาก2เกมหลังสุดต้องปราชัยให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ เมอร์สันกล่าวว่าเกมนี้ผมต้องเลือกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะเดวิดมอยทำงานได้อย่างน่าทึ่งที่เอเวอร์ตันเขาพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าผมคิดผิดเมื่อผมบอกว่ามันจะไม่ work สำหรับเขาในการกลับมาหนที่2ที่กูดิสันพาร์ค ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อป ไม่มีข้อสงสัยใดเลยผมแค่คิดว่าเอเวอร์ตันในฐานะสโมสรเปลี่ยนไปมากจากครั้งสุดท้ายที่เดวิดมอยอยู่ที่นี่มันแสดงให้เห็นว่าผู้จัดการทีมระดับสูงสามารถสร้างเวทมนต์ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ผมคิดว่าเอเวอร์ตันจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับงานยากแต่ผมมองพวกเขาแล้วไม่เห็นปัจจัยที่จะบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้เลยซึ่งปีนี้ลิเวอร์พูลอาจไม่ได้มีฟอร์มโหดแบบถล่มคู่แข่งเป็นประจำแต่ก็ยังคงแสดงเห็นถึงความมั่นคงและความเหนือชั้นที่ต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆผมไม่อยากให้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ดีหรือไม่สมควรที่จะคว้าแชมป์ลีกแต่พวกเขาไม่เหมือนกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดที่ดีที่สุดที่ครองความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวเดียล่าลิเวอร์พูลดูเหมือนจะยังไม่ค่อยฟิตก่อนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติทำให้การพักในครั้งนี้น่าจะมาได้จังหวะที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลคือการคว้าแชมป์ลีกซึ่งผมเชื่อมั่นว่าพวกเขามีโอกาสทำได้หากลองถามแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าช่วงต้นฤดูกาลพวกเขาอยากได้แชมป์รายการใดมากที่สุดคำตอบก็คงหนีไม่พ้นพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนเมอร์สันกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ รูนี่เข้าใจหัวอกเทนส์หากตัดสินใจลาหงแดงซบมาดริด เวนรูนี่นะครับอดีตกองหน้าคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษเปิดใจว่าในสมัยที่ยังค้าแข้งตนเองเคยมีความคิดที่จะย้ายไปร่วมทีมใหญ่ในสเปนอย่างเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาและยังแสดงความเข้าใจในสถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็กลูกหม้อของลิเวอร์พูลที่กำลังจะย้ายไปสวมเสื้อราชชุดขาวด้วยเช่นเดียวกัน หากไม่มีอะไรผิดพลาดอเล็กซานเดอร์โนจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ในฐานะผู้เล่นฟรีเอเจนต์และมีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบฟรีๆซึ่งจะทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับเพื่อนสนิทอย่างจูดเบลลิงแฮมที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบล ขณะเดียวกันรูนี่แสดงความเห็นว่าการตัดสินใจดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับอเล็กซานเดอร์โนและยังเชื่อว่ามาดริดน่าจะเป็นทีมเดียวที่มีศักยภาพพอที่จะดึงดูดดาวเตะในวัย 26 ปี ตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรที่เติบโตมาได้ อดีตหัวหอกเลือดผู้ดีกล่าวผ่าน BBC Sport สื่อชื่อดังว่าถ้าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยุติธรรมสำหรับเขาครั้งหนึ่งผมเองก็เคยคิดที่จะย้ายไปอยู่สเปนเหมือนกันอเล็กซานเดอร์โนอายุ 26 ปีและจะหมดสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องฝากอาชีพกับลิเวอร์พูลไปตลอดหรือไม่ก็ตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดซึ่งชัดเจนว่าเรอัลมาดริดต้องการตัวเขามากๆถ้าหากเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปสโมสรอื่นคุณอาจสงสัยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแต่เพราะเรากำลังพูดถึงเรอัลมาดริดผมไม่คิดว่าคุณจะตั้งคำถามถึงการย้ายทีมของเขาได้เลยเรอัลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและมีประวัติศาสตร์อันน่าเหลือเชื่อดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ผมเข้าใจถ้าเขารู้สึกว่ามันดีเกินกว่าจะปฏิเสธ รูนี่กล่าวต่อว่าเมื่อผมบอกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2010 ว่าผมไม่ต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่และยื่นคำร้องขอย้ายทีมมี 3 สโมสรที่ติดต่อมาหาผมเยอะมากแมนซิตี้มักถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในนั้นแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นทางเลือกเลยทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาคือเชลซีเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาในหัวของผมผมพร้อมที่จะไปเล่นในสเปนและมีการพูดคุยกันบ้างแล้วการทำข้อตกลงกับเรอัลมาดริดดูเหมือนมีแนวโน้มเป็นไปได้มากขึ้นในตอนนั้นแต่เป็นบาร์เซโลนาที่ผมคิดถึงมากที่สุดซึ่งผมอาจจะได้เล่นร่วมกับลีโอเนลเมสซี่ เอนเดรส อิเนสตา ชาบีเฮอร์นันเดสและเซอร์กิโอ บุสเกตแต่ท้ายที่สุดแล้วผมตัดสินใจที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปแต่บาร์ซ่าก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมในตอนนั้นและนักเตะทุกคนก็อยากจะเล่นให้กับพวกเขา เรอัลมาดริดในตอนนี้ก็เหมือนกันพวกเขามีซูเปอร์สตาร์อย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้ จูดเบลลิงแฮมและเวนิซิอุส จูเนียร์ดังนั้นแน่นอนว่ามันคงน่าดึงดูดใจสำหรับอเล็กซานเดอร์โนที่คิดที่จะไปเล่นร่วมกับนักเตะเหล่านั้นและทุกคนก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ฮามันกังวลหงแดงเสียซาร่าฟานไดให้กับบาเยิร์นมิวนิกพร้อมแนะคว้าไซมอนเสริมทัพ ดิมาฮามันนะครับอดีตกองกลางลิเวอร์พูลแสดงความกังวลว่าหงแดงจะเผชิญกับความเสี่ยงที่จะสูญเสียโมเมดซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์และเวอร์จิลฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมให้กับบาเยิร์นมิวนิกแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับแนะนำให้อดีตทีมเก่าเซ็นสัญญาคว้าตัวชาบีไซมอน จอมทัพชาวดัตช์ของอาบาเลซิกเข้ามาเสริมทัพ ซาลาห์เวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมและเทนอเล็กซานโนเหลือสัญญาเพียง3เดือนเท่านั้นแม้ว่าซาลาห์และฟานไดค์จะแสดงความตั้งใจที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักสัญญาจากสโมสรซึ่งทำให้สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ความคลุมเครืออย่างหนัก ฮามันกล่าวว่าการย้ายทีมของโมซาลาห์ไปบาเยิร์นมิวนิกถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งบาเยิร์นยังขาดผู้เล่นระดับท็อปในตำแหน่งปีกซึ่งเคนสลีโกมองไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนักและลอยซาเน่ก็ดูเหมือนจะมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับทีมขณะที่ไมเคิลโอลิเซ่ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาเมื่อซัมเมอร์ก่อนนั้นก็ถือได้ว่าโดดเด่นที่สุดดังนั้นผมคิดว่าบาเยิร์นจำเป็นจะต้องเสริมผู้เล่นในตำแหน่งปีกอีก 2-3 คนสำหรับฤดูกาลหน้า แฮร์รี่เคนได้ย้ายมาร่วมทีมบาเยิร์นในฤดูกาลที่แล้วซึ่งถือว่าน่าตื่นเต้นสำหรับทั้งสโมสรและวงการฟุตบอลบุนเดสลีกาและหากซาลาห์ย้ายตามมาแม้จะเพียง1หรือ2ปีมันก็จะเป็นภาพที่น่าสนใจอย่างมากผมอยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆ ขณะเดียวกันฮามันพูดถึงกรณีฟานไดค์ด้วยว่ามีไม่กี่ทีมที่จะไม่พัฒนาเมื่อได้ผู้เล่นอย่างเขาไปร่วมงานด้วยยิ่งรอสัญญานานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้รับข้อเสนอมากขึ้นเท่านั้นและตอนนี้ก็มีสโมสร5หรือ6แห่งที่เคาะประตูหน้าบ้านเขาแล้วบาเยิร์นมิวนิกมีปัญหาเรื่องแนวรับอยู่บ้างแต่ตอนนี้พวกเขาค่อนข้างมั่นคงถ้าเขาพร้อมย้ายทีมมันคงขึ้นอยู่กับว่าเขามองเห็นตัวเองอยู่ที่มิวนิกเอซีมิลานหรือที่ไหนก็ตามสโมสรใหญ่ๆทุกแห่งรวมถึงบาเยิร์นจะต้องดูว่าอะไรเป็นไปได้บ้างเพราะไม่มีทีมไหนมากนักที่จะไม่พัฒนาเมื่อมีเขาอยู่ในทีม นอกจากนี้ฮามันยังเชื่อได้ว่าซิมอนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมอาร์เนอร์สล็อตโดยแข้งรายนี้มีสไตล์เล่นคล้ายคลึงกับฟิลิเป้กูตินโญ่อดีตเพลย์เมเกอร์ของลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่าผมคิดว่าชาบีไซมอนพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วเขาแบกอาบาเลซิกเอาไว้ได้ดีมากๆและคุณก็คงคิดถึงตำแหน่งของเขาเขาเล่นในบทบาทที่สูงกว่าเดิมในตอนนี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องมีไรอันสกาเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กเลสเตอร์อยู่ข้างหลังหรือข้างๆเขาผมคิดว่าเขาพร้อมแล้วและผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่คล้ายคลึงกันกับฟิลิเป้กูตินโญ่ไซมอนก็พร้อมที่จะเล่นให้กับสโมสรใหญ่มีโอกาสที่ไลป์ซิกจะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งก็ส่งผลกระทบเช่นกันเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมีฝีเท้าโดดเด่นมีสายตาที่เฉียบคมทำประตูได้ดีและเป็นผู้นำลิเวอร์พูลไม่มีผู้สร้างสรรค์เกมอย่างเขาอาจเป็นสิ่งที่พวกเขาขาดไป พวกเขาแข็งแกร่งและมีความเร็วแต่ผู้เล่นที่คล้ายคลึงกับไซมอนมากที่สุดน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนแต่ไซมอนน่าจะทำให้ทีมดีขึ้นได้อย่างแน่นอนฮามันกล่าวทิ้งท้าย ด่วนลิเวอร์พูลเปิดศึกราชชุดขาวแย่งตัวแนวรับบุนเดสกาเยอรมันฉายาลูคัสเฮอร์นันเดส 2 ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะแนวรับที่จำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งอย่างเร่งด่วน การที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดทำให้ทีมต้องการแบ็คขวาตัวสำรองขณะที่เจมี่กาลเกอร์อดีตกองหลังชื่อดังก็มาเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลปรับปรุงตำแหน่งแบ็คซ้ายโดยอาจต้องมองหาตัวแทนของแอนดี้โรเบอร์สันและคอสตาสมิกัส นอกจากนี้อนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์ในถิ่นแอนฟิลด์ยังไม่แน่นอนทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะเสริมทัพแนวรับถึง2ตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเรอัลมาดริดเองก็ให้ความสนใจในตัวอิบราฮิมาโกนาเต้เช่นกัน อย่างไรก็ตามมีแนวรับอีกรายที่ยักษ์ใหญ่จากสเปนกำลังจับตามองและลิเวอร์พูลก็เป็นอีกทีมที่สนใจเช่นกันนั่นก็คือปีอาโร อินคาปิเอ ลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดแย่งชิงปีอาโร อินคาปิเอ ตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีลิเวอร์พูลต้องการตัวปีอาโร อินคาปิเอกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยเรอัลมาดริดก็จับตามองดาวเตะชาวเอกวาดอร์ในวัย 23 ปีรายนี้เช่นกันเพื่อเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก อินคาปิเอเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแล้วโดยเซนเตอร์แบ็กรายนี้นั้นมีค่าตัวราว 43 ล้านปอนด์และได้การยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เลเวอร์คูเซ่นคว้าดับเบิลแชมป์เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบุนเดสลีกาเยอรมันเปรียบเทียบอินคาปิเอกับลูคัสเฮอร์นันเดสอดีตกองหลังดีกรีแชมป์โลกโดยความสามารถในการเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กทำให้อินคาปิเอเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูล ด้วยการที่ทีมของอาร์เนอร์สล็อตต้องการแนวรับสารพัดประโยชน์การคว้าตัวอินคาปิเอตัดหน้าเรอัลมาดริดอาจเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลโดยดาวเตะชาวเอกวาดอร์รายนี้นั้นเหมาะสมอย่างยิ่งกับพรีเมียร์ลีก แนวรับสารพัดประโยชน์อย่างอินคาปิเอคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการ ความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งกำลังเป็นที่นิยมกับทีมชั้นนำของยุโรปโดยอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าแสดงให้เห็นถึงการมีนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและหลายบทบาทสำหรับลิเวอร์พูลการมีนักเตะแนวรับอย่างอินคาปิเอคือสิ่งที่ทีมต้องการโดยเฉพาะปัจจุบันที่ทีมมีโจโกเมสที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งแต่ปัญหาการบาดเจ็บทำให้เขาลงสนามน้อยในฤดูกาลนี้อินคาปิเอพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดของยุโรปมาแล้วว่าเป็นดาวรุ่งในแนวรับที่น่าจับตามองและลิเวอร์พูลอาจจะเป็นก้าวต่อไปที่เหมาะสมสำหรับเขาหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับเลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซ คนอื่นไม่สนแล้วหงเลือกเคอร์เกสรอดแรกเสริมทัพคนนี้ต้องได้ทีมทองนะครับสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังกับการคว้าตัวมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจากบอร์นมัธมาร่วมทีม หวังเสริมทัพสำหรับสู้ศึกฤดูกาลหน้าโดยนักเตะเองก็สนใจย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยนะครับ แหล่งข่าวระบุว่าเคอร์เกสในวัย 21 ปีคือเป้าหมายอันดับที่ 1 ที่อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลต้องการนำมาในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อเป็นตัวแทนระยะยาวของอันดรูโรเบอร์สันในวัย 31 ปีโดยหยุดแผนการคว้าตัวทั้งแอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมและรายานไอซ์นูรีของวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วนะฮะ ล่าสุดนะครับทีมทอระบุว่าเดวิดลินผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเคอร์เกสต้องการย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลด้วยขณะที่เกมแบรรี่นักข่าวผู้เชี่ยวชาญทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะอีกรายก็รายงานมาว่าหงแดงพร้อมเปิดฉากเจรจากับบอร์นมัธแล้ว ทั้งนี้นะครับมั่นใจได้ว่าหงแดงจะบรรลุข้อตกลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าพร้อมยื่นข้อเสนอแรกไปที่ 40 ล้านปอนด์ก่อนหรือราว 1,720 ล้านบาทในขณะที่บอร์นมัธตั้งค่าตัวมิลอสเกอร์เกสเอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 45 ล้านปอนด์ราว 1,935 ล้านบาทนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นดีลแรกนะครับที่จะซื้อเข้ามา ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ บอร์ดต้องรับผิดชอบลิโอชี้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ควรทัวร์ลงเทนส์ ไม่ควรที่จะโกรธเขาลิโอเฟอร์ดินานด์ครับระบุสาวกลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะเดือดใส่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนพร้อมบอกว่าบอร์ดบริหารทีมต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นต่างหาก ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังคนดังกล่าวว่าแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะโกรธเทนต์อเล็กซานเดอร์โนถ้าหากแบ็คขวาชาวอังกฤษย้ายออกจากทีมจริงๆ ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับกระแสข่าวลือระหว่างเทนส์อเล็กซานโนกับเรอัลมาดริดรุนแรงอย่างมากโดยมันมีโอกาสสูงที่จะเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวโดยเพราะว่าดาวเตะชาวอังกฤษจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้แล้วซึ่งมันก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนไม่พอใจแข้งในวัย 26 ปีเช่นกันโดยบางคนถึงขั้นเผาเสื้อกันเลยทีเดียว เฟอร์ดินานด์เปิดเผยว่าสิ่งที่คุณควรจะทำคือพูดขอบคุณเขาและอวยพรให้เขาโชคดี พวกคุณไม่ได้เสียเงินแม้แต่เป็นนีเดียวในการมีเทนส์อเล็กซานเดอร์โนอยู่ในทีมเขาเป็นหนึ่งในเด็กของพวกคุณเองได้แชมป์มาแล้วทุกรายการอีกด้วย เขาอยู่ที่นั่นมาอย่างยาวนานได้สวมเสื้อของทีมเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของทีมคุณเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดกับการเล่นให้หนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการที่เขาเลือกที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อไปอยู่กับหนึ่งสโมสรที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ไม่ใช่การไปเล่นให้กับทีมคู่ปรับทีมอื่นหรือในพรีเมียร์ลีกทำให้คุณควรที่จะต้องพูดประมาณว่าที่จริงฉันอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อแต่เขาทำได้ดีแล้วล่ะถึงจะถูกคุณก็ควรปรบมือเป็นการอำลาเขาและต้อนรับเขาแบบยิ่งใหญ่ในตอนที่เขากลับมาสู่ทีมในอีก 15 ปีในตอนที่เขาเลิกเล่นไปแล้ว สโมสรต่างหากที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้นพวกเขาปล่อยให้สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้เองคุณจะบอกว่าพวกเขาทีมงานของอเล็กซานเดอร์โนควรจะบอกตั้งแต่ตอนที่เหลือสัญญาอยู่18เดือนว่าเขาอยากย้ายทีมงั้นเหรอไร้สาระนะ มันมีปัจจัยเกิดขึ้นระหว่างนั้นตั้งหลายเรื่องตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยากย้ายไปเล่นกับทีมไหนถ้าเกิดเรอัลมาดริดคือทีมเดียวที่เขาอยากไปเล่นให้แล้วนะตอน18เดือนก่อนมันก็ต่างจากตอนนี้เพราะตอนนั้นพวกเขามีหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ ก็คือดานิเอล คาร์วาคาวเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากเขาเป็นกัปตันทีมชาติรวมถึงได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยตอนนั้นมันไม่มีที่ว่างสำหรับเทนเลยอาการบาดเจ็บของคาร์วาคาวอาจเป็นตัวเร่งการย้ายทีมในตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงแล้วพวกเขาแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยผมรู้สึกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพราะเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแค่คนเดียวแต่เป็นบอร์ดบริหารต่างหาก ก็พูดในน่าคิดเหมือนกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่1เมษายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ